สวัสดีค่ะ อยู่กับเราคนเมาท์ผีพอดแคสต์ Gossip Ghost เรื่องราวหลอนๆของคนชอบเมาส์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์การเจอสิ่งลี้ลับกันค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าคือใคร ขอเชิญอันซิงจาก The Dreamer ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันซีนจากช่อง The Dreamer นะคะ ก็ยินดีมากๆเลยจริงๆที่ได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญของรายการในวันนี้นะคะ
ทางเราก็ยินดีมากดีใจมากค่ะที่ได้อันซีมาเป็นแขกวันนี้
โอ้ <chuckles> ค่ะ
มาพูดถึงสิ่งลี้ลับผีสางนางไม้ต่างๆเราก็จะพูดถึงความเชื่อนะคะว่าพวกนี้ก็จะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะแล้วอันซีเนี่ยมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมคะ
อื ม ต้องบอกว่าก็มีทั้งเชื่อแล้วก็มีทั้งไม่เชื่อด้วยเนาะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันสามารถที่จะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเชื่อไปในทางที่มันเป็นหลักเหตุผลเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าแต่ในส่วนของที่มันเป็นความเชื่อที่มันสืบต่อกันมาบางอันที่ผู้ใหญ่พูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโอเคฟังหูไว้หูเชื่อแบบมีสติเชื่อแบบมีวิจารณญาณอะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วนใหญ่
อืม
ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะแล้วเคยเจอสิ่งเหล่านี้บ้างไหมคะ
ก็จริงๆเคยเจอนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตอนที่เรายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อื ม
ใช่เพราะว่าเหมือนมันมีความเชื่อด้วยเนาะที่เขาบอกว่าเด็กๆเราเนี่ยจะเจอวิญญาณบ่อยกว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เพราะตอนเด็กเนี่ยก็เคยเห็นเหมือนกัน
อา ก็ ว่ากันไปใช่แล้วก็เหมือนพอโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเห็นแล้วส่วนใหญ่จะเป็นสัมผัสได้ในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแบบ
อืม
วับๆแวมๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะแล้ว เจอตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะอายุประมาณ
อา จริงๆจำความไม่ได้แล้วเนาะว่าแบบตั้งแต่เมื่อไหร่คือตั้งแต่จำความได้เนี่ยก็รู้สึกว่าอยู่กับเรื่องเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าเหมือนทางบ้านเราอะเป็นต่างจังหวัดอา
จังหวัดอะไรคะเนี่ย
จังหวัดระนองเป็นสาวใต
โอ้ สาว้ใต้
ใช่แล้วคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อกันอยู่แล้วเนาะในเรื่องของพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นทำคงทำของอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าร่างทรงเขาก็จะมีความเชื่อพวกนี้โดยเฉพาะจังหวัดทางภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อแบบเกี่ยวกับทางจีนๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากใช่
อ๋อ
แล้วก็ เหมือนพอเรามีเรื่องของแบบ ผู้ใหญ่อะไรงี้ในบ้านใช่ไหมเราก็เลยซึมซับมันมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
แล้วเขาก็มีความเชื่อว่าเหมือนพอเรามีสิ่งเหล่าเนี้ยใกล้ตัวใช่ไหมเด็กมันก็จะซึมซับไปเองแล้วก็แบบเหมือนมีเซนส์มีอะไรในด้านนั้น
อืม ใช่
ประมาณนี้ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะพอพูดถึงเรื่องการเห็นผีแบบนี้ทุกคนก็อยากฟังเรื่องราวการเจอของคุณอันซีนกันแล้วได้ข่าวมาว่าเตรียมมาสองเรื่อง
อา ใช่วันนี้เตรียมมา2เรื่องด้วยกันค่ะ
อ่า
<chuckles>
เอามาเรื่องแรกกันเลยดีกว่า
เรื่องแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราเชื่อนะว่าหลายๆคนจะต้องผ่านการแบบเรียนมาใช่โดยสถาบันที่ทุกคนจะได้แบบมีเรื่องเล่าของวิญญาณมากที่สุดก็อาจจะเป็นเรื่องของโรงเรียนเนี่ยแหละ
อืม
เพราะว่าทุกโรงเรียนนะคะมีเรื่องเล่า
ใช่ มีทุกโรงเรียนอยู่แล้ว
ใช่ประมาณนี้ ใช่ๆๆๆโดยเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในโรงเรียนที่เรียนอยู่ในจังหวัดของเราเนี่ยแหละเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดเลยเรื่องนี้มีชื่อว่าศาลพ่อตา
ว้าวเรื่องน่าสนใจมากเลยค่ะมาฟังกันดีกว่า
อา ใช่ อืม ค่ะโดยเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่โรงเรียนของเราอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็โรงเรียนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่มานานมากๆเลยแบบว่า100ปี
โอ้โฮนานมากเลยนะคะนั่น
ใช่ ตอนเป็นรุ่นของเนี่ยก็เป็นแบบรุ่นที่116อะไรอย่างเงี้ยแล้วใช่ก็คืออยู่มานานมากๆโดยโรงเรียนที่อยู่มานานขนาดเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ประจำโรงเรียนเนาะเหมือนโรงเรียนเราอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นศาลพระพิฆเนศแล้วก็ศาลที่เขาเรียกว่าแบบศาลพ่อตา ใช่ที่อยู่ในโรงเรียนนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ที่จะมาเล่าเนี่ยเกิดขึ้นในหลายสิบปีก่อนและเป็นคุณครูสังคมที่สอนเราเนี่ยเคยมาเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่เหมือนเขากำลัง มีการไหว้ศาลของโรงเรียนเหมือนเปิดภาคเรียนใหม่ทำบุญอะไรของโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะไปเข้าแถวกันที่หอประชุมซึ่งถ้านึกภาพไม่ออกก็หอประชุมมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างๆใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยจะเป็นศาลตั้งอยู่ใช่ซึ่งในวันนั้นเด็กๆก็จะอยู่กันในหอประชุมเนี่ยแหละ
อา
แต่ว่าในวันนั้นเราขณะที่เขากำลังทำพิธีอะไรกันอยู่เนี่ยก็กลายเป็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึง กรี๊ดกรี๊ดขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุอะว่าทำไมถึงกรี๊ดขึ้นมา
อาอยู่ดีๆก็กรี๊ดขึ้นมาเลยเหรอคะ
ใช่ อยู่ดีๆก็กรี๊ดขึ้นมาแบบไม่รู้ทำไมเพื่อนก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่มันแบบผีเข้าปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อาตื่นตระหนกกันทั้งมอทั้งโรงเรียนเลย
เออ ใช่ใช่ๆทั้งโรงเรียนเลยเพราะว่ามันก็แบบความเชื่อเด็กต่างจังหวัดอะเออ
อ้าว
พอมันมีกรี๊ดแรกครูก็เริ่มตกใจแล้วว่าอ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นก็ไปมุงที่เด็กผู้หญิงคนนั้นปรากฏว่า มันมีกรี๊ดที่2กรี๊ดที่3กรี๊ดที่4ที่5ที่6ตามมาเหมือนเป็นอุปทานอะ
ว้ายน่ากลัวมาก
เออแบบ ใช่ๆเหมือนอุปทานหมู่แล้วปรากฏว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยเด็กที่กรี๊ดขึ้นมามีจำนวนประมาณแบบ10-20คนได้
เยอะมากเลยนะคะนั่น
ใช่ คือสถานการณ์มันเกินควบคุมแล้วครูก็เข้าใจว่าแบบสงสัยมันเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าแบบเด็กถึงได้กรี๊ดขึ้นมา
แกล้งหรือเปล่าอะไรพวกนี้
ใช่แกล้งหรือเปล่าแบบไม่อยากเข้าแถวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่ว่ามันก็จะมีครูอยู่คนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แหละเหมือนเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของแบบเรื่องผีอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเขาก็เลยถอดสร้อยพระของเขาที่สวมอยู่เนี่ยใส่ให้กับเด็กคนนั้นที่กรี๊ดเป็นคนแรก
อา อ้าว
ปรากฏว่าเด็กก็เลยแบบว่าหยุดเงียบไปเลยอยู่ๆก็กรี๊ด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 ก็เงียบไปเลยแล้วก็สลบหมดสติไปเลย
อ้าว
ใช่
แล้วในนั้นคือ unseen ก็คืออยู่ในเหตุการณ์ไหมคะ
ไม่อยู่เป็นเรื่องแบบเรื่องเล่าประจำโรงเรียนใช่แล้วก็แบบพอคนแรกเนี่ยครูได้ทำแบบนั้นไปแล้วเพื่อนก็เห็นเพื่อนก็เลยเหมือนคล้องตามจนมันก็แบบว่าเหตุการณ์สงบลงอะเนาะว่าแบบเออทุกคนก็
อ๋อเป็นเรื่องเล่า
กลับบ้านแยกย้ายกันไปนู่นนี่นั่นครูก็เลยโอเคมาประชุมกันใต้ต้นไม้ใหญ่ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้มันแปลกๆนะมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจนมีครูคนหนึ่งที่เขารู้สึก
อืม
เหมือนตะหงิดตะหงิดใจไม่รู้อะไรดลใจเขาให้เงยหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นปรากฏว่าบนต้นไม้ใหญ่อะมีเงาอยู่ประมาณ20เงา นั่งห้อยขาแล้วก็มองอย่างเงี้ยอยู่ใต้ต้นไม้ เอ้ยอยู่บนต้นไม้
อุ๊ยน่ากลัวมาก
ใช่ครูเขาก็ตกใจแล้วก็แบบโอเคหลังจากนี้ก็มีการประชุมกันครั้งใหญ่เลยว่าแบบเออจะทำยังไงดีก็มีการจัดตั้งเป็นศาลใหม่ขึ้นมาก็คือเป็นศาลพ่อตาในโรงเรียนใช่ก็กลายเป็นว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ขึ้นมาปกป้องเพื่อไม่ให้แบบเหมือนน่าจะเป็นผีป่าอะไรอย่างเงี้ยมารังควานนักเรียนอืมใช่ๆ feel นั้นหลังจากนั้นศาลพ่อตาตรงนี้ก็จะเป็นที่เคารพบูชาของแบบนักเรียนทุกคนในโรงเรียน
อุ๊ย น่าจะผีเร่ร่อนแล้วเนาะใช่
ไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังแบบเออเจอก็ต้องไหว้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อย่างนี้นี่เองอะ เรื่องแรกจบไปน่ากลัวมากขนลุก่มากเลยค่ะ
ใช <chuckles>
เรามาต่อกันเรื่องที่สองเลยดีกว่า
เมื่อกี้เป็นเรื่องแบบว่าเรื่องเล่าแล้วเนาะเป็นเรื่องในโรงเรียนเรื่องเนี้ยจะเกิดขึ้นกับเราเป็นเรื่องของตัวเราเองที่แบบเจอกับตัวเลยแล้วก็เกิดขึ้นในสถานที่ที่มีชื่อว่าบ้าน <chuckles> เกิดขึ้นในบ้านของเราเองใช
ตายแล้ว อยากฟังแล้วค่ะเนี่ยมา
่ ค่ะก็คือเรื่องนี้ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าอย่างที่บอกว่าภาคใต้เนี่ยมันจะมีคนจีนเยอะใช่ไหมเราเองก็เป็นคนจีนหน้าอาจจะดูไม่จีนนะแต่ว่าคนจีนจริงๆมีเชื้อใช่ซึ่งเวลาแบบว่าคนจีนเขามีเทศกาลอะไรเงี้ยก็จะมีการรวมตัวของญาติๆเนาะที่เขามาอยู่แบบเออเตรียมพร้อมไหว้เจ้าอะไรเงี้ยด้วยกันซึ่งวันนั้นนะเด็กๆก็เล่นกันตามปกติแหละแต่ว่าช่วง
มีเชื้อมีเชื้อ
3 ทุ่มอะไรเงี้ยเด็กก็จะเข้านอนแล้วผู้ใหญ่ก็ตามภาษาเขาก็จะเหมือนล้อมวงคุยกันอะไรเงี้ยอยู่หน้าบ้านอยู่ตรงห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งระหว่างนั้นที่เขาก็เข้านอนแล้ว
อืม
ห้องเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาเขานอนเนี่ยมันจะเป็นเตียงใช่ไหมแล้วตรงปลายเตียงจะเป็นผ้าม่านซึ่งอีม่านเนี่ย หลายรอบมากกับเขาคือตอนเด็กๆเขาจะเห็นคนวิ่งผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยบ่อยมากเลย
เป็นเด็กหรือว่า คือเห็นแค่เงาเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาอืมใช่
อ๋อเป็นเงา
feel นั้นเขาก็จะแบบว่าเหมือนเวลานอนพ่อก็จะเปิดไฟไว้เขาก็จะหลับตาปี๋เลยเพราะว่าไม่อยากเห็นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะเขาดันรู้สึกว่าแบบ เหมือนมันอึดอัดอะห้องมันอบอ้าวมันอึดอัดอย่างบอกไม่ถูกถ้าจะให้อธิบายมันจะเป็น
อืม
feel เหมือนผีอำอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แล้วเขาก็แบบว่า
อา
<tsk> คือมันยังไงวะก็เลยลองลืมตาดูปรากฏว่าปลายเตียงที่เขานอนอยู่อะ มันเป็นเงาดำๆที่คลานสี่ขา ใช่มันเหมือนเป็นคนแต่ที่มันไม่ใช่คนอะไรอย่างเงี้ยตะเกียกตะกายคลานขึ้นมาจากปลายเตียง ซึ่งคนที่เขาเห็นอันนั้นน่ะหน้าเหมือนหัวเป็นสุนัขอะหัวเป็นหมา ใช่หัวเหมือนหมาปั๊กหมาพิทบูลอะไรอย่างเงี้ยเออ
อุ๊ยน่ากลัวมาก
ใช่แต่มันไม่ได้มาตัวเดียว มันพาเพื่อนมันมาด้วยใช่คือจาก1เพิ่มเป็น2เป็น3เป็น4คลานขึ้นมาจากรอบตัวเขาแล้วเขาก็แบบน้ำตาคลอแล้วอะเขากลัวมากๆเลยใช่วันนั้นเขากลัวแล้วเขาก็แบบร้องก็ร้องไม่ออก feel แบบเราถูกผีอำอะจนสุดท้ายแล้วเขาแบบเหมือนร้องไห้โฮขึ้นมาแบบ <chuckles> แบบแม่ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เขาก็ตกใจเสียงเขาก็เลยเปิดประตูเข้ามาแบบเออเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ร้องไห้ไม่พูดไม่จาอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าวันนั้นน่ะเขาไข้ขึ้น
อา
ใช่ไข้ขึ้นเลยแล้วก็แบบผล็อยหลับไปแต่ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะในวันนั้นนะมันยังไม่จบแค่ที่เขา ใช่มันยังมีไปต่ออีก
ยังต่ออีกมาค่ะมา
อืม ก็คือหลังจากที่เขาหลับไปแล้วเนาะผู้ใหญ่ก็แบบเออคุยกันนู่นนี่นั่นตามประสาจนเขาก็แยกย้ายไปนอนอะไรเงี้ยแต่มันจะมีน้าชายเขาอยู่คนหนึ่งที่เหมือนนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเอออยู่นู่นนี่นั่นต่อสักพักพอเขาจะนอนก็กลายเป็นว่าได้ยินเสียงหมาหอนอะตาม step หนังผีเลยหมาหอนขึ้นมาแบบร้องกันระงมอยู่ตรงหน้าบ้านซึ่งปกติโอเคหน้าบ้านมันมีหมาอยู่แล้วหมามันก็คงจะแบบเออยกพวกตีกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะ อาใช่หมาหูมันจะไวกว่าใช่
ใช่ๆๆ feel นั้น
ได้ยินเสียงนิดหน่อยมันก็เห่าก็หอนแล้ว
อืมใช่แล้วนอกจากเสียงหมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าอยู่ๆก็มีเสียงคน แทรกเข้ามาเป็นคนเดินเดินอยู่รอบตัวบ้านเขาน้าก็แบบ
อา
มันจะมีใครมาเดินอยู่แบบเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยใครมันจะมาเดินรอบตัวบ้านอยู่แล้วบ้านเขาอะมีรั้วนะ
อา
แสดงว่ามันไม่มีทางที่คนน่ะจะเข้ามาเดินได้เลยน้าก็แบบเอาวะยังไงวะขโมยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องความปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ๆๆแต่ว่านางก็แบบไม่กล้าไปดูอะมันแบบเปิดม่านไปแล้วแบบเจอขึ้นมาทำไงคนอื่นนอนกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคนอะแบบคนเดียวอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเดินกันมาหลายคนมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเสียงคนเดินหลายๆคนรอบตัวบ้านแต่จู่ๆก็มีเสียงเหมือนเสียงบทสวดเป็นเสียงพระสวดแทรกขึ้นมา จากแบบไหนก็ไม่รู้เออน่าจะเป็นชินบัญชรอะไรอย่างเงี้ยแหละที่เปิดใชๆๆๆ
อุ๊ยตาย ชิน่บัญชรนี่คือเป็นบทสวดไล่ผีนะคะ
อืมเป็นเสียงบทสวดชินบัญชรดังขึ้นมาแล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าที่เดินรอบบ้านน่ะก็หายไปเลย
ว้าย
น่าจะเป็นเพราะบทสวดอะไรอย่างเงี้ย
อาแล้วรู้ไหมคะว่าบทสวดน่ะมันมาจากไหนคือมันลอย มันเปิดเสียงขึ้นมา
ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามาจากไหนเหมือนกันก็เป็น feel แบบว่าเออก็ โอเคงั้นมันก็ดีแล้วเนาะที่แบบว่าเสียงผีหายไปอะไรเงี้ยอะอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้เสียงคนหายไปเออเป็น
อาใช่
feel นั้นก็นอนไปไม่มีอะไรตื่นเช้ามาปุ๊บก็เหมือนมีการไหว้ปกติคนจีนเนี่ยจะรู้ก็รู้กันอยู่ว่าเออเวลาไหว้เนี่ยมันจะมีไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เทวดาฟ้าดินไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไหว้สัมภเวสี
อืม
ที่อยู่นอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าน้องเขาก็แบบน้องชายอยากจะแบบว่าโอเคหนูขอเป็นตัวแทนเอาของไปไหว้ข้างนอกนะซึ่งข้างนอกรั้วบ้านเนี่ยก็จะเป็นการไหว้สัมภเวสีเนาะน้องชายก็แบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กเดินไปเอาของไปตั้งขณะที่จะเอาเข้าบ้านอยู่จะเดินเข้าบ้านอยู่เนี่ยแหละก็กลายเป็นว่าน้องเนี่ยดันได้ยินเสียงเหมือนสัตว์เดิน ก็เลยเหลือบไปดูทางหางตานิดนึงก็เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตหนึ่งไม่มีชีวิตแล้วกัน
อา
<laughs> สิ่งไม่มีชีวิตหนึ่งที่เดินมาสี่ขาหัวเป็นแพะ ตัวเป็นคน ตาสีแดงก่ำเลย
อยู่ในบ้านเลยเหรอคะ
อยู่นอกรั้วบ้านที่น้องเอาของไปวางไว้
อานอกรั้วบ้าน
แล้วก็เดินมากินอาหารไหว้อันนั้นนะ เออน้องก็เลยตกใจร้องไห้เข้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเสร็จปุ๊บเขาก็เลยได้คุยกันว่าแบบเนี่ยเมื่อคืนเขาอะเจอแบบนี้นะน้องเมื่อเช้าเนี่ยเอาของไปไหว้ก็เจอแบบนี้เหมือนกันน้าก็เลยแบบเหมือนพูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนน้าก็ได้ยินนะเป็นเสียงคนเดินรอบบ้านเลยแต่โชคดีว่าเหมือนพ่อเขาเปิดบทสวด ต้องบอกว่าพ่อเขาเป็นคนธรรมะธัมโมนางจะชอบเปิดบทสวดอะไรอย่างงี้ทุกวันอยู่แล้วก็เลยคิดว่าพ่อเขาเป็นคนเปิดปรากฏว่าพ่อเขาบอกว่า
อืม
ไม่นะพ่อเขาไม่ได้เปิด ใช่คือจริงๆแล้วไม่มีใครเปิดบทสวดเลยแล้วบทสวดนั้นมาจากไหน
อาก็เป็นปริศนา
ใช่ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรื่องว่าใครเปิดบทสวด
อา
ใช่ประมาณนี้เรื่องนี้
ประมาณนี้อะก็เป็นเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวของคุณอันซีนเลยน่ากลัวมากตั้งแต่
อืม
ผีที่มีหน้ามีหัวเป็นแพะตัวเป็นคน
ใช่ติดตาเลย
เรื่องผีอำเนี่ยพวกนี้ก็น่ากลัวมากอาเราจะให้คุณอันซีนน่ะฝากอะไรแก่ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะเอาจริงก็เหมือนเดิมเลยอยากจะให้ใช้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการเชื่อเนาะเพราะว่าใครที่เชื่อเนี่ยก็อยากจะให้เชื่อแบบมีสติไม่งมงายจนมันไปทำร้ายจิตใจของตัวเราเองเนาะส่วนใครที่ไม่เชื่อเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปดูถูกหรือว่าลบหลู่ความเชื่อของใครอะไรประมาณนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ
ใช่ ค่ะเราถามคุณซีนดีกว่าแล้วคุณซีนเคยเล่นผีถ้วยแก้วไหมคะ
โอ้โฮต้องบอกเลยว่าไม่เคยแล้วไม่กล้าลองด้วยเนาะเพราะว่ามันแบบเท่าที่ฟังมามันค่อนข้างน่ากลัวแล้วค่อนข้างเสี่ยงมากๆเลย
อา ใช่
ค่ะ
แต่ว่าเรามีวิธีทำให้เกมเนี้ยไม่น่ากลัว
อาไหนยังไงไหนเล่าซิ
อานั่นก็คือบอร์ดเกมผีถ้วยแก้วของคนเล่นผีนั่นเองค่ะ
อ๋อ
ในเกมนี้นะคะก็จะเป็นการสวม character ในเกมนะคะเพื่อไล่ผีค่ะแล้วเกมนี้นะคะก็จะไร้ความน่ากลัวแน่นอนค่ะมีแต่ความสนุกสนานทิ้งมุมมองของการของเกมผีถ้วยแก้วได้เลยค่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮแค่ฟังก็น่าสนใจแล้วอย่างงี้สามารถ่ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ทางไหนคะเนี่ย
ใช อาสั่งซื้อได้ในแอปส้มค่ะ
อ๋อ
search ได้เลยค่ะว่า Ghost Players
ค่ะ
มี S นะคะแล้วก็ในเร็วๆนี้นะคะทางคนเล่นผีก็จะมีการเล่นบอร์ดเกมโชว์ใน
<laughs>
live streaming ในเร็วๆนี้ค่ะ
อืมก็ติดตามได้